ว้าว เป็นเรื่องราวดีๆ มากมายค่ะ เมื่อล่าสุดนะคะ ทาง SonyMusic เขาได้มีการจัดงานเฉลิมฉลองให้กับน้องลิซ่านะคะเซอร์ไพรส์เพราะว่าหากย้อนกลับไปช่วง 21 เขามีการ spoil ไว้ว่าสถานที่ก็คือถนนริยาดในซาอุดีอาระเบียค่ะ วันที่ 24 เมษายน 2025 เวลา 2 ทุ่มตามเวลาท้องถิ่น จะมีการจุดประกายไฟบนถนนริยาดค่ะ ก็น่าจะเป็นพวกแสงไฟนีออนโน่นนี่นั่นนะเพื่อนๆมีการเปิดไฟใด ๆนะคะ รอติดตามชมความสวยได้เลยที่ถนนริยาดนั่นเองค่ะ เพื่อเซอร์ไพรส์น้องลิซ่าและล่าสุดนี่ค่ะทาง SonyMusic นะคะก็ได้มีการมานับถอยหลังแล้วค่ะเพื่อนๆเรียกได้ว่าน้องลิซ่าก็มีแฟนคลับอยู่ที่ซาอุเยอะนะคะ fanbase น้องก็เยอะค่ะเริ่มมาเห็นเขาพูดกันว่าลูกสาว Impact ขนาดนี้เลยนะคะ จัดงานในซาอุไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ว่าอย่างนั้นเพื่อนๆ เป็นการเฉลิมฉลองสำหรับอัลบั้ม Alter Ego น้องลิซ่าคือเรียกได้ว่าก็ตีตลาดฝั่งนั้นนั่นเองแหละ แต่ว่าล่าสุดนี้นะคะ ตอนแรกมีการนัดหมายคือ 2 ทุ่มใช่ไหมคะ แต่ว่าทาง SonyMusic ก็ได้มีการนับถอยหลังประมาณ2ทุ่ม30 ตามเวลาท้องถิ่นนั่นเองค่ะ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์นอกจากเฉลิมฉลองอันนี้หรือเปล่านะแม่ๆอย่างไรก็รอติดตามได้เลยนะคะ ว่าจะสวยตระการตาขนาดไหน